ว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ก็ลำบากคือกัน จำพรรษา ออกพรรษาก็ได้เฝ้ารีบกลับมา บ้านเจ้าของ ความในใจ เจ็บใจช้ำใจปากบ่ได้เมื่อว่าญาติโยมเขาบ่ศรัทธา ผู้นำเขาบ่ว่าดีนำ อยู่ไปกับผิดใจกันแต่เรื่องแต่เล่า เว้าบ่เข้ากันไปคนที่คนทาง จำเป็นต้องได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ได้ก็สู่อยู่บ้านเกิดเฮาบ่ได้ ท้องไร่ท้องนา อาตมาก็เดินดนมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอฟากท่า ปัญหาหลายเรื่องเล่าหลาย หลายอย่างหลายอัน บ่พอใจกันแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ถืกหูถืกตา สู้คนสู้ใจหุนหัน ว่าสิเป็นผู้นำว่าสิเป็นฝ่ายพระ เว้ากันบ่ได้ บ่อดบ่ทนใส่กัน เรื่องเกิดเล่าขึ้น อายพี่อายน้องอายพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา ผู้เพิ่นมาทำบุญผู้เพิ่นใส่บาตร เรื่องราวมันจะเกิดขึ้น อาตมาก็เสียสละกลับบ้านดีกว่า กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนหาพี่หาน้อง มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ บ่ไปสู่รบตบมือกับผู้ใดแล้วแต่ไผสิว่าจังใด แล้วแต่เขาสิเว้าสิว่าให้ เฮาก็ตีบ่ได้ว่าบ่ได้ เฮาเป็นพระสิไปสู่เขาสิไปกินยันสิบ่ได้เมื่อเขาว่าบ่ดีเราก็คือบ่ดี อาตมาก็จำเป็นต้องถอยออกมา บุญข้าเจ้าก็แล้วแต่สิข้าเจ้ากฐินก็ของข้าเจ้า เงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็ของเขาไม่ใช่ของเรา เรารู้ตัวว่าเราไม่ดีเราก็ถอยออกมา เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย ออกมาแล้วก็แล้วเขาบ่ไปยุ่งบ่ไปเกี่ยว สิ่งที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไป บ่ได้เว้าได้จากันอีก สิ่งที่ควรลงเกิน เคยลงเกินกันกะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน บ่เจ็บมาคิดบ่ผูกขาดอาฆาตบ่พยาบาท เราก็อยู่ของเราแบบธรรมดาไป ถือว่า เฮ็ดได้ทำใจได้ มันกรณีนะตอนแรกเขาฮักเฮาเขาก็ว่าเฮาดี ตอนรับขับสู่ เมื่อโกรธเมื่อเกลียดกันแล้ว ความเคารพกันก็บ่มี อยู่ไปก็มีแต่ สู่ความสูญเสียทั้งสองฝ่ายบ่ดีทั้งสองฝ่าย เมื่ออาตมาเขามองว่าบ่ดีคืออาตมารับกรรมเอง มองว่าทำตัวบ่ดีทำตัวบ่เหมาะสม อาตมาก็ขอลากลับบ้านเกิด บ่อยู่นำเขาเจ้า เพราะว่าประเพณีบ่คือกัน ความคิดความอ่านบ่คือกัน ตัวเราไม่ดีพอ อาตมาก็จึงถอยออกมา ห่างออกมา อยู่กันก็สิผิดพลาดกันที่ซื่อเถียงกันที่ซื่อ อุบาสกอุบาสิกาก็ดีผู้ใส่บาตรหยาดน้ำใส่จังหัน ตักบาตรยามมื้อเช้า เจ้าก็ดี เออสิไปเถียงไปผิดกัน ฉันก็บ่สมควรก็จังยับย้ายออกมา นี่ก็มาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาเลยล่ะทั้งเมืองหนองคาย ที่แรกก็อยู่ว่าสิอยู่อุตรดิตถ์ว่าสิไปอยู่จักปีสองปี ศึกษาประเพณีเพิ่น แต่แล้วกับปัญหามันหลายอย่างหลายอันไม่ไง บ่ถือกันที่ได้ให้ได้ด่ากันได้ตีได้ฆ่ากัน มันเป็นน่าเกลียดบ่สมควรที่จะไปเถียงกัน เขาก็ว่าพระใจฮ้อนพระบูว่ามพระบ่ฟังความ พระก็ว่า ญาติโยมบ่ฟังความวู่วามใจฮ้อน อยู่แต่ความสูญเสียนะก็เลยแยกออกมา แยกออกมากลับขึ้นมาหาครูบาอาจารย์ บ้านอยู่ซองเจ้าของฝึกตัวไม้เฮ็ดตัวไม้นี่ละบ่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวกับผู้ใดดอก อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์อาตมาไปจำพรรษา เมื่อออกพรรษาอาตมาก็มาเลย เออบ่ได้เกี่ยวกับบุญกฐินหยังเพิ่น บ่ได้หวังเอาอริยทรัพย์เพิ่นบ่ได้โกยเอาอริยทรัพย์เพิ่นมา ก็มาแตะโต เออมาอยู่บ้านอยู่ซอง เอาฝึกตนฝึกโตใหม่ คนเฮาใส่ฮักกันตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็ธรรมดา อาตมาออกมาอาตมาก็ย่อมถอย เมื่อว่ารู้ตัวเองไม่ดี เฮาก็ถอยออกมาซะ ผิดพลาดกันที่ซื่อ เฮาสิไปเถียงกับญาติกับโยมก็บ่คือ แล้วแต่เขาสิเฮ็ดแล้วแต่เขาสิว่า แล้วแต่เขาสิทำไป ก็ถือว่าเฮาไปด้วยความบริสุทธิ์เฮาบ่ได้ไปโกงเขาเฮาบ่ได้ไปตั๋วเขา เฮาอยู่ในกรอบในเขตของเขา เอ่อกฎของเฮาก็มีธรรมวินัยของเฮาก็มี เราไม่ได้ไปหลอกลวงใครเราไม่ได้ไปโกงใคร เราไม่ได้ไปขอใครกินเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร เฮาไปเพื่อเฮาสิไปสร้างศรัทธา เอ่อเมื่อมันบ่เกิดเฮาก็ต้องกลับขึ้นมา เฮาสิไประบุติเตียนผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ อันนี้ก็เว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะ